Too many voices for me to focus.
ป่ะเราพร้อมแล้วเข้าไปเลย
The Fallen are wrecking the ship, scavenging my circuits for parts.
โป้ง โป้งโป้ง โป้งโอ้โหอะไรไม่รู้ครับ ระเบิดนะ วิ่งเลย ประสาทร้อนเลยครับระเบิด ระเบิดสโลว์เหรอ จริงๆด้วย โป้ง ไม่ว่าของเก็บได้นะครับ โอ้
กระโดดถอยหลังเฉยเลย
ไปอ๋องทำหน้าอ๋อง
ระวัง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 
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้นี่ก็ห้าวจัดเลย
พี่มีปืนลูดป่ะ ปืนลูดแรงมาก ต้องชาร์จแล้วก็ลูด
กำลังแฮกแป๊บนึง
กำลังแฮกนะฮะ
Stay close. I'll have those barriers down soon.
อุ้ยเสียดายอู้ไม่น่ากดยิงเลยอาจารย์ ไม่รู้จังหวะปล่อยมันอะ มันปรืดไปเลยเมื่อกี้
This machine, it's some kind of arc energy siphon.
มาแล้ว
That is Exodus Tech.
เอามายิงบอสแล้วกัน ตอนนี้
Care about ghosts, keep arc induction away from that machine.
Please care about Ghost.
กระสุนเขียวไม่ drop เลยอ่ะ
Yeah, a little shock might give him some spine.
วินวอล์กว่าอ๋อง
ทางไหนครับทุกคนตรงกลางเหรอ
ยัง
อ๋อยังแฮกอยู่ กระสุนเขียว drop ว่ะเก็บไว้หนึ่งนะ กระสุนเขียว drop ว้าย ระเบิดระเบิดทุกคน ได้ปืนลูด ปืด ปืด เฮ้ยเฮียละ
Ow, ow. Can I get a hand?
ระเบิดระเบิด
Thanks. I need a vacation.
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
Barrier down. I'm alive. The gifts I ever asked for.
หมด ยังหมดยัง
My crew used to give me gifts, but they've been dead for 500 years.
Let's, see what those darn fallen are up to, huh?
เหมือนเจอเกมตกสีฟ้า เก็บกระสุนเขียวไปหนึ่งนะ
เที่ยวของพากูเลย
ได้อะไรไม่รู้ เข็มขัดเหรอ
Failsafe, we haven't seen any sign of Fallen tinkering with your ship.
เก็บเหมือนเดิมอ่ะ
They're still crawling
Let's go
เก็บเสาหน่อยเก็บเสา
around. They seem right at home.
เสาเนี่ย
เสาสีฟ้าที่มัน
I've located another set of arc pulses.
พุ่งขึ้นข้างบนนะ
Don't worry, we'll find them.
เฮ้ยมาก็ตามจริงๆเลย เฮ้ยหมูชิบหายแล้วหมู
อะไรพี่ อะไรพี่โอ
เห็นนะ เสาฟ้าอยู่ไหนอะเก็บหมดแล้วบ่
83% แล้ว
ไปแล้วครับผมไปหาน้องๆก่อน อะไรวะเบรกก่อนเลย
เสร็จแล้วพี่มา
We're fine. Failsafe was just being fidgety.
มุยเนี่ย
ตามจุดมา
อืม
เดี๋ยวเลยมีฟาโซล
Hey,
ใครโดเรมีมาแถวนี้
Ghost,
AI เหรอ
kindly delete yourselves.
ไปเลยครับไปเลย ไปด้วยความจวดนะฮะ เมกะทอนเมกะทอน ต้องยิงแค่ที่ขาตัวเนี้ย กระสุนลูดปืด ปืด ชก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  จุดแดงๆฮะยิงเลยจุดอ่อน ยิงขาได้นะ เรียบร้อย บึ้มยังบึ้มยัง บึ้มแล้ว
ไปต่อไปต่อ
บอกหมดแค่นี้นะ
นี่ยังไม่หมด
ยังใช่ไหม แล้วปืนนะพี่ขอเปลี่ยนปืนก่อนไอ้กากจริงๆเลยปืน อะไรก็ไม่รู้
รอลูกพี่ก่อนน้อง
โอ้เหี้ยรถติด อะไรอ่ะ
พี่อ๋องไม่เปิดไมค์ใส่หูฟังแม่ง
อ๋องฮัลโหลได้ยินไหม พี่อ๋องไม่พูดเลยอ่ะ
It's dark in here.
คลิปนี้ไม่ได้ยินเสียงพี่อ๋องเลยนะฮะ
Failsafe, this ship has seen better days.
เหี้ยแล้วเนี่ยมืดจังวะ
I go.
เปิดไมค์จริง ด้วย
So have I.
ว่าอยู่อ๋องลืมเปิดไหม
หลุดพอดี
เล็งเข้าที่เบ้าตามันนะฮะหมู เครื่องจักรก็ได้ อ้อยตก ใครยิงกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไงต่อทุกคน
ไปตามจุดกันดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้บอทควยเอ้ย ตีหน้าสักทีหนึ่งไอ้ โดดชนพี่เฉยเลย
เหี้ยกดผิด มา
ถูกทางไหม พี่มาผิดทางดีกว่า ระเบิดสโล ต้องออกมาจากหมอกมัน
มันไม่หายเลย
โอ้โหสโลแล้ว
ข้างถึงเทสดาวก็เสร็จ
ตีหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมลืมไปว่ามันต้อง เร็วๆรีบลงมารีบลงมามันจะขังเร็ว
โอเคโอเค
ไอ้เชี่ยอ๋องรีบลงมา
มันทำอะไรอันเนี้ย ระเบิดนะหมู
ครับ
ระเบิดนะ บอสไหมเนี่ยชัวร์เลย โอ้เหี้ยแล้วเนี่ยเฮ้ยล่องหนล่องหนล่องหน
เนี่ย
ล่องหน
Did you hear that?
เฮ้ยผมตายผมตกฉากผมตกฉาก้
โอ ยนะหมู
พี่ไปชมมันดิ
เอาในพี่ช่วยเอง
นี่ใส่
ไอ้เหี้ย มี sniper ไหมอาบไปไหนหมู
ไม่มีพี่ อะไรวะเดี๋ยวมันมาค้างอะไรตรงตึกไอ้สัตว์
มันหายตัวมันหายตัวโอ๊ยไอ้เหี้ยนี่ฝั่งนี้ ค้ามาแล้วค้ามาแล้ว เฮ้ย โอ้ย ชกกันหน่อย ชกกันหน่อยหนูชกกันหน่อย
ไอ้เหี้ยเครื่องบินระเบิดบินชนกู
เดี๋ยวไปนึง
ปัดซบเอ้ย
ชุบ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 
ดาบ เราเลือก
มันหายตัวแล้ววะ
ครับ
หมัดพี่แรงกว่ามีดอะตอนนี้ <laughs> ตีที หลักหมื่น 12,000 มั้งนี่ฝั่งนี้ทุกคน ลองหนลองหนอุ๊ยไอ้เหี้ยเอากูละอุ้ย โอ้ ช่วยด้วย
โอ้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเครื่องบินระเบิดแม่ง
มีคนตายมีคนตาย อ๋องจัดการระเบิดเลยอ๋อง
หลายรอบเลยไอ้สัตว์
โอ้ย
เอา โอ้โห <laughs> ไปตีระเบิดอ๋อง กูก็ได้
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ อ๋อโอเค
ชกเพลินไปชกระเบิดเมื่อกี้ ระเบิดเต็มหน้าฮะ เออ
เรามักเสา
สักดอกเถอะ อ๋องธนูแรงๆอ๋องจัดการเลย แฟด
เอ้าหาย
พอกูเดือดแฟดมึงก็หายไปกู ลูกบอลเอ้ยกับ ไหนวะนู่น
สายฟ้า
ว่าไปแต่งมอดปืนยิงระยะไกลไม่ได้ปะเบามากอะแต่ก่อนยิงไกลขี้หนักมากยิงไม่เข้าเลยต้องระยะใกล้เท่านั้น เทคดาวได้ไหมเนี่ย ชกชก
Can't sneak up on us.
ตายเหรอ
All clear.
ตายแล้ว
จงกลายเป็นกล่องซะ
Have you found any artifacts from the crew?
<laughs>
Any burial sites?
เอากล่องนู่นเหรอ บ้าเอ้ย
Nothing but a fallen fortress built out of your old colony ship.
ไม่แต่ปืน กาก
ได้เสื้อว่ะทุกคน
I'm sorry.
แต่ปืนกากๆทั้งนาน
That's okay,
ของกากเยอะไม่เป็นไร
I guess.
เราเอาฮาใช่ไหม
ได้ของม่วงแค่ดันเดียวเลย
No.
พี่ยังไม่ได้ของม่วงเลยเนี่ย
ได้ของม่วง ได้ของม่วงแค่ดันแรก อุ้ยเชี่ยตกอีกแล้วตกแม็กตกแม็กโอ้โหเกือบตาย
โอเคครับตัดจบเลยครับ part นี้ เจอกันครับผม